ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะพูดคือทำไมประกันเทอมถึงไม่ควรนำมาใช้เป็นประกันมรดก
ค่ะมันมันทำไมไม่ควรใช้คะพี่หญิง
คือจริงๆอ่ะจริงๆประกันเทอมดีดีดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นประกันที่ได้ความคุ้มครองเนี่ยสูงมาก แล้วเราก็จ่ายเบี้ยที่ถูกที่สุด
ถูกต้องค่ะประกันเทอมอะค่ะเบี้ยจะต่ำมากคุ้มครองถึงแบบสองร้อยเท่าเลยของของเบี้ยที่เราจ่ายไปอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่อย่าง
ได้ทุนประกันสูงมาก
ทุนล้านหนึ่งถ้าอายุสักสามสิบเบี้ยประมาณ
จ่ายอยู่ที่ประมาณสองพันแปดเองค่ะ
สามสองพันแปดอ๋อโอเค ประมาณแค่นั้นเอง
ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แต่ข้อเสียข้อเสียเพียงแค่ข้อเดียวเองก็คือว่าพอเป็นประกันเทอมปุ๊บเขามีระยะเวลากำหนดที่ชัดเจนเช่นสิบห้าปีครบสิบห้าปีสัญญาคือจบเลย
ใช่ค่ะ ใช่อย่างอย่างเพศหญิงอายุสามสิบเนาะสิบห้าปีเนี่ยส่งเบี้ยสิบห้าปีคุ้มครองสิบห้าปีเพราะฉะนั้นนะคะสัญญาจะจบตอนที่อายุสี่สิบห้าแล้วตอนสี่สิบห้าเป็นยังไงคะพี่หญิง
ก็ถึงเวลานั้นเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้
ถูกค่ะ
เราอาจเกิดสมมติเรามีทั้งเบาหวานความดันไขมันพอกตับทุกสิ่งอย่างเลย เราก็อาจจะทำประกันไม่ได้แล้วนะคะ
ทำประกันไม่ได้แล้วค่ะหรือว่าทำก็อาจจะมีการพิจารณาที่ยุ่งยากมากๆเนี่ยค่ะ
หรือจะอาจจะทำยาก ใช่แล้วก็เพิ่มเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอย่างหนึ่งคือพอมาเบี้ยตอนอายุสี่สิบหกเนี้ยเบี้ยก็จะสูงขึ้นละ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้แผนมรดกที่ดีที่สุดอ่ะควรจะเป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพ ก็คือคุ้มครองยาวๆเลย
อืม ค่ะแต่ว่าเขาก็มีข้อดีเนาะพี่หญิงเนาะข้อดีเขาข้อใหญ่มากๆเลย
อะค่ะ ใช่ใช่ข้อดี ก็คือเบี้ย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 ถูกแต่ความคุ้มครองสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับซื้อเสริม
เบี้ยถูกมากคุ้มครองสูงมากค่ะเพราะ ซื้อเสริมใช่ค่ะ
ใช่ อย่างวันนี้เราอยากมีทุนสิบล้าน ถ้าเราเลือกตลอดชีพ เราอาจจะเงินไม่ถึง
ถูกค่ะเพราะใช้เงินใช้เงินค่อนข้างเยอะค่ะใช่ค่ะ
เพราะมันใช้เงินเยอะ ค่ะอาจจะเงินไม่ถึงเราก็อาจจะต้องซื้ออ่ะโรคร้ายแรงมาเสริมอ่ะเอาเทอมเทอมมาเพิ่มด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ให้ถึงทุนสิบล้าน
ค่ะ
แต่เราก็ต้องรับให้ได้นะว่าเบี้ยส่วนนี้คือการซื้อความเสี่ยงจริงๆเพราะเบี้ยเป็นการจ่ายทิ้งไปเลย
ค่ะ ถูกค่ะ
ค่ะ
มันจะคล้ายๆกับประกันรถยนต์ค่ะที่เราไม่เคลมเนี่ยก็คือไม่มีเงินคืนค่ะแต่สิ่งที่เราได้ก็คือความคุ้มครองที่สูงมากซึ่งครีมก็มองว่าตรงตรงเนี้ยมันคือมันก็คุ้มเนาะพี่หญิงเนาะคุ้มเนาะ
ใช่ คุ้มครอง คุ้มคุ้มคุ้มมากเลยค่ะค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ฝากเอาไว้ เพราะว่าตอนนี้เห็น ad ad โฆษณาเยอะมากเลย ก็ค่ายเดียวกันเลยเนาะที่ว่าขาย
อืมแอดที่ยิงว่าต้องอะไรนะคะ
ขายเทอม
ขายเทอม
ไม่ตรวจสุขภาพ
อ่าไม่ตรวจสุขภาพ
รับทุกโรคอันเนี้ย
แต่ให้ลูกค้ารอสองปีนะค่อยเคลมได้
ใช่ถูกต้อง
ค่ะไม่ถูกต้องนะคะ
ไม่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 ถูกต้องนะคะเอ่อไม่ว่าจะมีประวัติสุขภาพอะไรก็ตามควรแถลงค่ะ
ถูกต้องค่ะควรแถลง
จะมีประกันอุบัติเหตุเท่านั้น พี เอ เท่านั้นที่ไม่มีคำถามสุขภาพ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีแค่ประกันสะสมสะสมทรัพย์บางชนิดเท่านั้นบางแผนเท่านั้นนะคะ
นะคะ ใช่ที่เหลือมีคำถามสุขภาพหมดค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นทำประกันอย่าปกปิดเนาะ
โอเคงั้นก็ ใช่ อย่าปกปิดนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเค งั้นวันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไปละค่ะ